น้ำแห้งมากเลยอะ
ไม่ได้เนี่ย
ใช่
โอ้ใกล้จะพร้อมผสมแล้วเนี่ย
ไม่ให้บ่อกว้างเกินไปแยกเป็นสามช่องเลยหรือไงเนี่ย
กบก็จะผสม
ทำไมไปนั่งมุมนู้นกัน
โอ้ยตัวนั้นโดด โอ้นี่คอนี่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 ดูแก้มมันนี่นี่นี่ดูนี่ เห็นไหมดูข้างๆมันเนี่ยข้างลำตัวนี่เห็นไหมลูก
อุ้ย
เห็นไหมนี่ข้างลำตัวสีส้มๆเนี่ย เห็นยังนี่
เห็นแล้ว
นี่แสดงว่าเขาพร้อมจะผสมแล้วนะเนี่ย
ดูจากตรงนั้นเหรอ
ใช่ นี่อ่ะดูชัดๆนี่นี่
กบร้องปุ๊บปุ๊บ
นี่เห็นไหมเขาจะสักๆแล้วเป็นสีส้มๆอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม
ตัวเมียตัวผู้อะ
ตัวเมียสิคะ
ตัวผู้ล่ะแม่
โอ้ยมีหลายตัวแล้วพร้อมผสมนี่ก็ใช่นะเห็นไหม สีส้มแป๊ดเลย
ถ่ายไปเรื่อยๆเลยเหรอแม่
มาดูไอ้อ้วนนี่กัน อันนี้ตัวใหญ่แต่ว่ายังไม่พร้อมผสม อุ้ยอุ้ย
ตกไปแล้วไอ้อ้วน
นี่นี่ ข้างท้องสีส้มๆเห็นไหม เห็นไหมในกล้อง
เห็น บ่อนั้นแห้งแล้งมากเลย ได้ซื้อวัวตัวใหม่แล้ว
เอาตัวผู้มาใส่ใช่ไหม
โอเค ตัวผู้ ชิบ เอา เริ่มแล้ว
นี่ตัวผู้ ตัวผู้จะตัวเล็ก
ตัวเมียจะตัวใหญ่ แต่ถ้าเป็นมนุษย์อย่างเรา
มนุษย์อย่างเราพ่อกับแม่ใครตัวใหญ่กัน
<laughs> ไม่รู้แต่พ่อตัวสูง
แล้วก็เอาไปลงบ่อนู้น
โอเค เดี๋ยวรออยู่บ่อนี้นะ แม่ รออยู่บ่อนี้เด้อ กบเล่นอะไรกันก็ไม่รู้
บ่อนี้มันกว้างเราจะไว้เพาะพันธุ์
บ่อนี้กว้างแล้วก็แห้งมากเลย
จะเตรียมไว้ล้างบ่อทำเพาะพันธุ์ ฆ่าเชื้อก่อน เราจะให้เด็กๆมาช่วยกันจ้างเด็กๆขัดดีไหม
ดี เอาแปรงคมๆ
จ้างกี่บาทดี50ดีไหม
<coughs> บ่อละ50เหรอ
ได้เลย
โอเค หนูจะขัดบ่อ2ให้ธาราขัดบ่อ4กบมีการเด้งออก นึกว่าจะจับไปเป็นอาหาร
นี่
โอ้ย
วันนี้เขายังไม่ได้กินอาหารเดี๋ยวเขาจะกระโดดงับมือเรา ข้าวลองดูไหม
ไม่เอา
ข้าวมาลองจับดูไหม
ไม่
แล้วตอนเย็นเราถึงจะให้อาหารเขา
โอเค
โอ้ ลูกถ่ายกี่นาทีแล้ว
ปิดกันแล้วนะ เอ้า หนูยังไม่ได้แม่
ถ้ามันเยอะมันถูกยาก
หนูยังไม่ได้กดถ่ายเลยนะเมื่อกี้ หนูยังไม่ได้กดถ่ายเลยนะ เนี่ย ขยับอีกแล้ว ระหว่างนี้เสียงตาก็ดังขึ้น
ดูดิไม่มีน้ำแล้วมันเชื่องเชื่องวะดูมันไม่ไปไหนเลย มันกบน้อยเลย
กบน้อย
บางตัวเขาก็จะนอนอยู่บนกบจำศีล
นั่นดิ
โอ้
โอ้โอ้ กบเด้งมาตรงนี้ ตัวสุดท้ายแล้ว อุ้ย อุ้ยกบตัวนี้หนีเก่งมากเลย
เอ้ย เสียงปากมันชนขอบนี่ดังปัก ขอบปูน
โอเค
ไปตรงนู้นกัน
อีกออสแล้วคลอดเลย ลูกออสแล้วเริ่มโตแล้ว
กี่ตัวเอ่ย
ไม่รู้ แม่เมื่อวานเนี่ย มีลูกค้าเยอะมากเลย
เยอะ ถ่ายกบน้อย
เออโอเคไปถ่ายกบน้อย
นี่ไม่ได้ล้างบ่อกบน้อยเลยนี่
ใช่ เมื่อวานนี้วันศุกร์มีคนซื้อเยอะมากไม่รู้เป็นวันอะไร ไป